วันช้างไทย ตรงกับวันที่ 13 มีนาคมของทุกปี โดยคณะอนุกรรมการประสานงานการอนุรักษ์ช้างไทย ร่วมกับคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เล็งเห็นความสำคัญของการกำหนดวันช้างไทยขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักและให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ช้างให้มากขึ้น ซึ่งครั้งแรกได้พิจารณาเอาวันที่ 18 มกราคม ซึ่งตรงกับวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทำการชนะยุทธหัตถี แต่ก็ได้กำหนดให้เป็นวันกองทัพไทยไป จึงได้เปลี่ยนเป็นวันที่ 13 มีนาคมแทน ความสำคัญของช้างไทย ช้างเคยเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ไทย มีส่วนในการออกรบ ปกป้องเอกราชของประเทศ ทั้งยังสร้างความสัมพันธไมตรีที่ดีกับต่างประเทศ และเคยเป็นพาหนะการเดินทางของผู้คนในสมัยที่การคมนาคมยังไม่เจริญเทียบเท่ากับปัจจุบัน และในไทยก็นับถือช้างโดยมีความเชื่อตามหลักศาสนาพราหมณ์-ฮินดู อย่างเช่น พระพิฆเนศ ในคติความเชื่อของไทย ยกให้เป็นเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรค ผู้ได้รับการบูชาก่อนเทพเจ้าองค์อื่นๆ ในกิจการอันเป็นมงคล หรือในการศึกษาศาสตร์แขนงต่างๆ พระคเนศหรือพระพิฆเนศจึงกลายเป็นบรมครูแห่งศิลปวิทยาการแขนงต่างๆด้วย คตินี้เกิดจากความเชื่อส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระองค์มีศรัทธาในพระคเนศเป็นอย่างมาก ทรงสร้างเทวาลัยคเนศขึ้นในพระราชวังสนามจันทร์ อันเป็นที่ประทับทรงงานด้านหนังสือและการละครมากที่สุดในประเทศ และเมื่อทรงตั้งวรรณคดีสโมสร ก็ทรงอัญเชิญพระคเนศเป็นตราสัญลักษณ์ จนกระทั่งมีการสร้างกรมศิลปากร จึงได้สืบทอดตราพระคเนศของวรรณคดีสโมสรมาเป็นตรา จึงทำให้พระคเนศได้รับการเคารพในประเทศไทยในฐานะของเทพเจ้าแห่งศิลปะและการศึกษาในประเทศไทยตราบจนปัจจุบัน ช่วงเคล็ดไม่ลับ 5 ความลับของช้าง 1. ช้างกินนานกินจุกินแหลก ช้างจะกินวันละ 12-18 ชั่วโมง และกินได้มากถึง 150 กิโลกรัมต่อวัน 2. ช้างก็ชอบดูแลผิวนะ ช้างมักถูกมองว่าชอบเล่นโคลนและชอบคลุกฝุ่นในวันที่อากาศร้อน จริงๆแล้วก็เพื่อปกป้องช้างจากการถูกแสงแดดทำลาย ช่วยให้พวกเขาเย็นลง เพื่ออุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น และช่วยปกป้องจากพวกปรสิต 3. ช้างจำตัวเองได้นะ ช้างสามารถจำตัวเองได้ผ่านเงาสะท้อน หลังกระจก และในน้ำ เพราะช้างมีความจำที่ดีเลิศ 4. ช้างถนัดทั้งงาซ้ายและงาขวา ช้างใช้งาเป็นเครื่องมือในการช่วยเก็บสะสมอาหาร เช่นเปลือกไม้ แต่ก็จะมีข้างที่ชอบมากกว่า คล้ายกับมนุษย์ที่จะสามารถใช้มือทั้งสองข้าง แต่จะมีข้างที่ถนัดกว่า 5. ช้างก็เป็นสัตว์มีหัวใจนะ ช้างมีความสามารถในการจับอารมณ์ความรู้สึก และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกับสมาชิกในฝูง หรือคนใกล้ชิดได้ พวกเขาสามารถจำบุคคลที่เคยพบ แต่ไม่เห็นกันเป็นปีๆ ฝูงช้างยังสามารถแสดงความโศกเศร้าถึงการจากไปของสมาชิกฝูงได้อีกด้วย